รู้ก่อนเล่นไอเทม RoV คือชิ้นไหนเมื่ออยู่ใน HOK ติดตามได้ใน HOK จึ๋งปั๋ง โดยเนื้อหาในคลิปนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลมาจาก HOK ในเซิร์ฟบราซิลนะครับ ซึ่งถ้าหากเปิด
ตุ่นมากับพอย เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม RoV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากระพอยได้เลย จุ๊บวะสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี RoV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจ ต้องนี่เลย เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
เซิร์ฟไทยในอนาคตก็อาจจะมีข้อแตกบางอย่างที่ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งจุดประสงค์ของคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อให้เพื่อนหลายๆคนที่กำลังย้ายไปเล่น HOK เนี่ยปรับตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หนึ่ง Edge of Torment หรือ Spear of Longinus ใน RoV นั่นเองนะครับ โดยความแตกต่างจะอยู่ตรงที่ passive นะครับ เพราะ passive ของ Edge of Torment จะเป็นการเพิ่มการเจาะเกราะ ห้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หน่วย และเมื่อโจมตีโดนจะลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูตัวแรกที่โจมตีโดน สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วิ Eternity Blade หรือดาบคิใน RoV นั่นเอง โจมตีกายภาพบวก หนึ่งร้อยสิบ อัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้รับความเสียหาย critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และทุกๆโอกาสติดคริสองเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มความเสียหาย critical หนึ่งเปอร์เซ็นต์สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Doomsday หรือ Talon ใน RoV นั่นเอง พลังโจมตีกายภาพบวก หกสิบ หน่วย ความเร็วโจมตีบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ดูดเลือดกายภาพบวก สิบเปอร์เซ็นต์ skill passive การโจมตีปกติพื้นฐานจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม แปดเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตปัจจุบันของเป้าหมายสูงสุดถึง แปดสิบ หน่วย ถ้าเป็นกับ monster นะครับ Spark Forget Dagger หรือดาบสายฟ้าใน RoV ของเราเองนะครับ เพิ่มความเร็วโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ความเร็วเคลื่อนที่ แปดเปอร์เซ็นต์ skill passive การโจมตีปกติสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติม สี่สิบถึงแปดสิบสอง damage ทุกๆการโจมตีครั้งที่ สาม จะปล่อยสายฟ้าลูกโซ่สร้างความเสียหายเวท หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสี่ร้อยยี่สิบ damage Shadow Reaper หรือ Slit Sting ใน RoV ของเรานั่นเอง เพิ่มความเร็วโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อัตรา critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ความเร็วเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ skill passive เพิ่มพลังโจมตีพื้นฐาน สี่สิบ หลังจากโจมตีติดคริเพิ่มความเร็วโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และความเร็วเคลื่อนที่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วิ Blood Reaper หรือ The Beast ใน RoV นั่นเอง พลังโจมตีกายภาพ หนึ่งร้อย ดูดเลือดกายภาพ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตสูงสุด ห้าร้อย หน่วย skill passive ฟื้นฟูพลังชีวิต สี่ร้อยถึงหกร้อยสิบ หน่วย ภายใน ห้า วินาที เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ cooldown ยี่สิบ วินาที Day Breaker หรือ The Morning Star ใน RoV พลังโจมตีกายภาพบวก ห้าสิบ ความเร็วโจมตีบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์อัตรา critical บวก สิบเปอร์เซ็นต์ skill passive เจาะเกราะบวก ยี่สิบเป สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเป็น สอง เท่าสำหรับฮีโร่ตีไกล พลังโจมตีพื้นฐานบวก ห้าสิบ เพิ่มเป็น สอง เท่าหากเป็นฮีโร่ตีไกลเท่ากับไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะเหมาะกับ carry นะครับ Destiny หรือเคียวอมตะใน ROV พลังโจมตีกายภาพบวก หกสิบ ลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ skill passive ได้รับ buff อมตะและเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง วินาที จะเหลือ ศูนย์จุดห้า วินาที หากเป็นฮีโร่ตีไกล cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ Master Sword หรือโอมิอามใน ROV พลังโจมตีกายภาพ แปดสิบ หน่วย อัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ mana สูงสุด ห้าร้อย หน่วย และพลังชีวิตสูงสุดอีก ห้าร้อย หน่วย skill passive การใช้ skill โจมตีจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง วิ และความเสียหายทางกายภาพของการโจมตีปกติครั้งถัดไป ภายใน ห้า วินาที แปดสิบเปอร์เซ็นต์ cooldown สามสิบห้า วิ Star Breaker หรือมุรามาสะใน ROV เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ แปดสิบ หน่วย ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ skill passive เจาะเกราะกายภาพบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Six Breaker หรือดาบแดงเฟลิทุสใน ROV นั่นเอง บวกพลังโจมตีกายภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วย skill passive สร้างความเสียหายเพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูที่มี HP ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Mortal Punisher หรือดาบตัดเลือดใน ROV นั่นเอง บวกพลังโจมตีกายภาพ หนึ่งร้อย ดูดเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตสูงสุด ห้าร้อย หน่วย skill passive ฟื้นฟูพลังชีวิต สี่ร้อยถึงหกร้อยสิบ หน่วย ภายใน ห้า วินาที เมื่อ HP ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ cooldown ยี่สิบ วิ การโจมตีปกติหรือ skill จะลดการฟื้นฟูพลังชีวิตและการดูดเลือดของศัตรูลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินาที Runic Blade หรือดาบต้านเวทใน ROV พลังโจมตีกายภาพ เก้าสิบ ป้องกันเวท หนึ่งร้อย บวกพลังชีวิต ห้าร้อย skill passive เพิ่มพลังป้องกันเวท หกสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด สามร้อย
และนี่คือทั้งหมดของ HOK จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับ สาระดีๆ มีอีกเพียบ